โคตรสู้แค่รถก็สวยแหละจบ ร้านเหล้า <laughs> คือมันดีมาก อุ้ยข้างนอกร้อนอยู่นะ Welcome back to my channel เย้วันนี้เราอยู่กันที่เกาะล้านนะคะ ทุกคนทุกอย่างเกิดขึ้นเร็วมาก ตอนแรกตั้งใจว่าจะอัดเปิดให้ทุกคนดูตั้งแต่ตอนแบบกำลังจะขึ้นเรือนะ ตรงท่าเรือแหลมบาลีไฮแต่คือแบบ มันวุ่นวายคนมันเยอะแล้วก็เป๋าก็หนักมากแล้วเราก็เลยแบบเดี๋ยวมาเปิดที่โรงแรมละกัน ซึ่งตอนนี้อยู่โรงแรมแล้วนะคะ แล้วก็แต่งหน้าแล้วอะไรแล้ว ตอนนี้โรงแรมที่เราพักนะคะ วันนี้ชื่อบ้านโคโคนัทนะทุกคนก็คือสวยมากแล้วก็ติดทะเลแบบติดทะเลเลยเดี๋ยวให้ทุกคนดูเพราะว่าถ้าในฐานกล้องไปปุ๊บตอนนี้นะ อ้าวมันจะมืดนิดนึงแต่ว่ามันก็เห็นอยู่โอเคมันจะประมาณนี้นะคะก็คือที่พักเขาว่าดีมากนะแบบว่าใหญ่แล้วก็เป็นกันเองคือจริงๆอะเน็ตจองมาใช่ปะคือมันรวมกับค่าสปีดโบ๊ทแล้วค่ามอเตอร์ไซค์แล้วอะไรเงี้ยนะคะก็เลยถือว่าโอเคเป็นราคาที่แบบพอหักลบมาแล้วมันก็แบบก็ไม่ได้แพงมากอะแล้วห้องมันก็คือสวยมากนะจริงๆแล้วอะเราไม่ได้พักห้องนี้เอาอีกแล้ว <laughs> เหตุการณ์แบบนี้มันแบบมันกลับมาอีกแล้วปะคือตอนแรกนะเราจะนอนแบบห้องธรรมดาห้องที่แบบมันจะมีเป็นห้องวิลล่าใช่ไหมกับห้องแบบมินิมอลคือตอนแรกเราจะพักห้องมินิมอลนะคะกะว่าแบบเราเน้นเที่ยวไงแล้วก็แบบมานอนแล้วอีกวันนึงเราค่อยไปพักที่แบบวิลล่าอีกที่หนึ่งใช่ปะแต่คือพอมาปุ๊บเราก็อัพห้องอีกแหละ เรามันก็สายอัพห้องซะด้วยดีแล้วก็เลย ไหนๆก็มาแล้วก็เลยแบบว่าซะหน่อยนะทุกคนรอบนี้นะคะแล้วก็จะมาเที่ยวแบบจุกจุกหรอจุกไหมไม่รู้แต่คอนเทนต์จัดเต็มแน่นอนเพราะเราเตรียมเสื้อผ้ามาเยอะมากเรา save reference คอนเทนต์มาเยอะมากทุกคนจะได้เห็นคอนเทนต์เราอย่างแน่นอนเราไปเจอกันที่คาเฟ่เลยนะคะ ตอนนี้เราอยู่คาเฟ่คามารีกันนะคะ ชื่ออ่านถูกไหมอ่ะ ถูกแหละ คามารีที่มันจะมีน้องหมู แล้วก็จะสไตล์เขาเรียกว่าอะไรบาหลีเหรอ แบบใช่ แต่ว่าวันนี้ไม่มีหมู เพราะว่าฝนตก เรื่องของเรื่องก็คือ ก่อนหน้านี้ฝนตกหนักมาก เรานอนรอกันที่โรงแรมประมาณ1ชั่วโมงนะคะ แล้วก็พอหยุดปุ๊บ แล้วก็ซิ่งออกมาเลย แล้วระหว่างทางซิ่งก็คือแหละน้ำป่าไหลหลากเวอร์ น้ำท่วมเวอร์ ก็คือ <sighs> ทุกคนเวลามาอย่ามาหน้าฝนนะพูดจริงๆ อ๋อแล้วก็ที่เนี่ยเขาจะมี2ชั้นนะที่ไหนแพนขึ้นไป เห็นไหมมันจะมีชั้น2ด้วย ไกลๆในกล้องสวยมากเฮ้ยของจริงสวยมากไม่พูดอะไรอ่ะนี่คือมุมเช็คอินนะคะที่มาที่นี่จะต้องถ่าย ตอนนี้นะคะเรากำลังจะไปร้านอาหารที่ชื่อว่าร้านสุขเสมอ เขาบอกว่าเป็นร้านที่สวยมากแล้วก็ต้องไป ตอนนี้คือแบบมาแรงสุดๆ แล้วเราก็เลยจะนั่งรถรับส่งของทางโรงแรมไปนะคะ เพราะว่าเน็ตไปอ่านมาเขาบอกว่าคือทางอ่ะมันน่ากลัวอยู่นะ คือถ้าใครขับแข็งอ่ะก็ลุย แต่ว่าทางเราขอรถรับส่งดีกว่า แล้วคือทางโรงแรมเขาก็ดีมาก เพราะว่ามันมีรถรับส่งเป็นรอบแบบขาไปก็คือ5:30ทางโรงแรมนะคะ ก็จะจองโต๊ะไว้ให้ด้วย แล้วก็ขากลับจะมีรอบ3 ทุ่มกับ4 ทุ่ม ร้านสุขเสมออะทุกคนมันอยู่ตรงหาดตาแหวนนะคะ ร้านเหล้า <laughs> ซึ่งเป็นหาดที่แบบว่าเห็นเขาบอกว่าสวยมากอะคือถ้าสมมติว่านับตามหาดในเกาะล้านใช่ไหมมันจะมีหลายหาด หาดตาแหวนคืออันดับ1นะคะ แล้วก็เป็นหาดที่นักท่องเที่ยวเยอะที่สุด ทัวร์ไปลงเยอะที่สุด เราก็เลยต้องไป โอเคทุกคนตอนนี้เราอยู่ที่ร้านสุขเสมอแล้วนะคะ แล้วเราก็ได้ที่นั่งที่แบบติดทะเลเวอร์ งงเหมือนกันเราไม่ได้ทำเลยนะ โรงแรมจองมา แล้วก็คือปกตินะคะ ถ้ามาถึงอ่ะเขาก็จะให้เราไปสั่งอาหารก่อน แล้วค่อยมายื่นที่แบบโต๊ะคิว แล้วเขาก็ถึงจะปล่อยให้แบบคนเข้ามาตามคิวอะไรเงี้ย อีกสิ่งหนึ่งที่เนยรู้สึกว่า คือตอนนี้มันฮิตมาก และคิดว่าทุกคนควรจะมีสำหรับการไปเที่ยว แล้วแบบเผื่อมันมืดค่ะ ก็คือสิ่งนี้ ดูดิ ทุกคนเห็นไหมอ่ะ มันคือไฟ แบบพอเปิดแล้วปุ๊บมันจะเป็นอย่างเงี้ย คือมันดีมาก มันอเนกประสงค์มากๆ แบบดีอะควรมีไว้นะ จริงๆ อร่อย ทุกคนตอนนี้ก็คืออิ่มมากนะคะ เราก็เลยกำลังจะกลับกันแล้ว แล้วเราก็โทรเรียกคุณคนขับรถของทางโรงแรมให้เขามารับ เขาก็มารับว่าน่ารักมาก แล้วที่น่ารักกว่าคือเขาถามว่าจะแวะเซเว่นซื้อของไหมครับ แล้วเน็ตก็เลยแบบว่าแวะได้เหรอคะ ได้ครับโอ้ยงั้นแวะให้หน่อยค่ะ คือแบบ คือดีอะ คือตอนแรกแผนแรกคือเราไม่ได้ขี่มอเตอร์ไซค์มา เราก็คิดว่าแบบมันไม่สามารถแวะเซเว่นได้ แล้วก็จะกลับโรงแรมเพื่อแบบไปเอามอเตอร์ไซค์เราไปเซเว่น แต่คือสรุปแล้วคือเขาจะแวะให้อะ น่ารักไหม น่ารักเนาะ บริการทุกระดับประทับใจ บ้านโคโคนัท <laughs> นะคะ เรากลับมาถึงที่พักแล้วค่ะ ก็คือจริงๆแล้วอะกลับดึกกว่านี้ก็ได้แหละ เพราะว่าบรรยากาศมันดี แต่ว่าเหมือนมันหนาวอะทุกคน ฝนมันก็แบบเพิ่งหยุดไปใช่ไหม ก็เลยคิดว่างั้นกินอิ่มแล้ว อร่อยแล้ว แล้วก็ได้รูปและคอนเทนต์แล้ว บรรยากาศโอเคแล้ว อิ่มเต็มอิ่มก็คือ ซุ่มซ่ามปะ Good morning เช้าวันที่2นะคะ ตอนนี้เราก็อยู่ที่ท่าเรือหน้าบ้านอีกแล้ว เราเช็คเอาท์ออกมาจากที่พักเดิมนะคะ คือบ้านโคโคนัท แล้วก็เดี๋ยวจะรอรถจากที่พักใหม่สิราวามารับเรา คือทุกคนเมื่อคืนอะที่หายไปเลยอะมันเกิดเรื่องราวมากมาย หลังจากเรากินข้าวเสร็จใช่ไหมก๊อกน้ำของอ่างอะมันไม่ไหล เราก็เลยทำได้แค่เปิดน้ำจากฝักบัว แต่เรารู้สึกว่ามันต้องใช้อะเราก็เลยแบบบอกพนักงานอะไรอย่างเงี้ยให้มาดูซ่อมไปซ่อมมาซ่อมไปซ่อมมาสรุปซ่อมกันอยู่จนประมาณแบบเที่ยงคืนนะคะ ก็เลยทำให้เราแบบหายไปเลย แต่คือทางโรงแรมเขาก็แบบมี take action เนาะนู่นนี่นั่นก็โอเคตอนนี้นะคะ แต่คือเราก็ชอบที่พักที่นี่แบบบ้านโคโคนัทอะเพราะว่าพนักงานเขาดีมากแบบน่ารักมากๆเขา train พนักงานมาดีมากนะคะ ในส่วนนี้ นั่นไงรถเรา ซึ่งตอนนี้เดี๋ยวเราจะไปศรีลาวาแล้วเพราะว่ารถเรามาแล้ว เดี๋ยวไปดูว่าที่พักใหม่จะเป็นยังไง ตอนนี้เราอยู่บนรถของศรีราวาแล้วนะคะ เอาว่า แค่รถก็สวยแล้วจบ รอดูที่พักเลย ทุกคนคะที่พักสวยมาก นี่คือล็อบบี้แค่ล็อบบี้ก็สวยแล้ว แบบสวยอะคือเราเห็นรูปที่นี่ปุ๊บอะเราก็เลยจองแผนทริปพัทยาเลย มันก็เลยเป็นทริปที่แบบว่า ตัดสินใจเร็วมาก เห็นรูปปุ๊บ search ที่พักใช่ปะเห็นรูปปุ๊บจองเลย ก็เลยแบบเฝ้ารอที่นี่มากดีใจอะได้มาว่ะ ตอนนี้เรามาถึงมาทาท่าเบย์คาเฟ่กันแล้วนะทุกคน ก็คือคนเยอะมากแล้วก็ร้อนมาก ทะเลสวยมาก คือมันเห็นไปยังแบบว่า พัทยาฝั่งโน้นนิดหน่อย ก็คือมาคาเฟ่เนี้ยมันจะบาหลีบาหลีไม้ๆใช่ป่ะดังนั้นน่ะ แนะนำให้ใส่แบบ earth tone ขาวหรืออะไรเงี้ยก็ได้ อย่างวันนี้เนี่ยใส่เขียวมา น่ารักอยู่ ตรงนู้นก็จะเป็นที่ถ่ายรูปที่เป็นแบบโขดหินเอยใดเอยซึ่งจริงๆแล้วอะค่ะ มันเดินไปได้จนสูงสุดนู่นเลยนะ แล้วแต่เราจะเดินอะการมาทะเลมันก็ต้องแดดๆแบบนี้แหละป้า จะมาขมุกขมัวเดย์แบบเมื่อวานไม่ได้ มันต้องแดดๆหน่อย ทุกคน ตอนนี้เราอยู่ที่หาดตายายนะคะ มาถ่ายรูปกัน ตอนนี้เป็นเวลา บ่ายโมงอะเห็นไหมบ่ายโมง10 นาที ซึ่งโคตรสู้ แล้วดูแดดดิ โอ้ ให้ดูดอกไม้ นี่คือมุมที่เราจะมาถ่ายรูปกัน ดู reference มานะคะ เขาบอกว่าดอกไม้ตรงนี้น่ารัก เราก็เลยแบบแต่งตัวมาชมพูชมพูน่ารักน่ารักให้เข้ากับดอกไม้
ไป
ทุกคนทำคอนเทนต์เสร็จแล้ว ก็คือตรงหาดตายายนะคะ มันจะมีดอกไม้ที่แบบน่ารักน่ารักสีสีอ่ะเพราะงั้นทุกคนแต่งตัวมาแบบสีสีมันคือดอกอะไรนะเฟื่องฟ้า มันคือดอกเฟื่องฟ้าเพราะงั้นทุกคนแต่งตัวมาเป็นแบบ ดอกเฟื่องฟ้าได้เลยนะชมพูเหลืองแดงขาวก็ได้ ว้าวถึงแล้วนะคะ ทุกคนได้ห้องแล้วได้เช็คอินแล้วแล้วคือห้องสวยมากตรงปกตามที่ดูมา ทุกคนคือห้องเราอ่ะมันจะอยู่ที่ขนาด 85 เออ86 ตารางเมตรนะคะ ก็คือจะรวมแบบสระด้านนอกด้วยนะ เรียกว่าเขาแบ่งเป็นสัดส่วนดีมากมันดูแบบ luxu ปะเตียงใหญ่มากเขาบอกว่าแบบเป็น king size 7 ฟุตอะเตียง 7 ฟุต ทุกคน happy มากเพราะอะไรรู้ปะเพราะว่าไปนอนโรงแรมมาหลายที่มาก แล้วปกติอะโทรทัศน์อะมันจะไม่สามารถเชื่อมแบบบลูทูธหรือว่าแบบ YouTube Netflix อะไรอย่างงี้ได้นะคะ เครื่องนี้สามารถทำได้ และก็มีอ่างจะมีอ่างอยู่ด้านในแบบนี้นะคะ ด้านนอกนะคะก็จะเป็นสระว่ายน้ำขนาดใหญ่เลย ไม่เคยแบบนอนแบบว่าวิลล่าที่มีสระในตัวแล้วใหญ่ขนาดนี้มาก่อน ซึ่งสระทุกคนมันจะลึกสุดอยู่ที่ 1.6 เมตรนะ ก็คือมิดหัวเนี่ยอะพอดีเป๊ะ อุ้ยข้างนอกร้อนอยู่นะ <laughs> ตอนนี้เราแต่งตัวเสร็จแล้วนะคะ นี่คือ OOTD look ตอนนี้เย็นนี้ เดี๋ยวเราจะไปหาดเทียนกันจะไปทำคอนเสิร์ตเล่นเอ้ยคอนเสิร์ต <laughs> เราจะไปทำคอนเทนต์แล้วเราก็จะไปเล่นกับห่าน เล่นกับน้องเป็ดน้องห่านนะคะ แล้วก็ใส่แบบบิกินี่เอยไดเอยถ่ายรูปนิดนึง ตอนนี้นะคะเราอยู่กันที่ครัวเฉลียงลม หลังจากที่เราไปหาดเทียนมา ซึ่งเราไม่ค่อยได้ถ่าย vlog อะทุกคน เพราะว่าคนมันก็เยอะ แต่ว่าถ่ายรูปมานะ แล้วก็วันนี้ได้ลองทำอะไรใหม่ๆ เช่น การพายเรือใส ซึ่งไม่เคยทำมาก่อน พายออกไปไกลมาก แล้วก็ค้นพบว่า มันโคลงเคลงมากแก คือเอาว่าเมาเรือเอางี้แบบสภาพเนี้ยตอนเนี้ยคือแบบเนี้ยมันแบบยังเมาเรืออยู่เลยอะ
เราจะเจอห่านไหม
เออ พูดถึงห่านไม่เจอห่านคือใครห่านคือที่ไหน ทุกคนมันแบบมันมีแต่คนอะที่ไปอะแล้วมันไม่มีห่านเลยสักกระตัวเดียว แบบไม่เห็นแม้แต่เงาหรือกาบกาบแกบแกบไม่มีศูนย์คือสั่งอาหารไปเยอะมากเดี๋ยวรออาหารมาแล้วจะให้ทุกคนดู ทุกคนอาจจะเห็นว่ามันดูสว่างเพราะเน็ตพกไฟมาเองนะคะ แต่ว่ามันมืดมากแล้วก็มียุงนิดหน่อย ใครมาก็เตรียมยากันยุงไว้ด้วยนะ ไม่แน่ใจที่นี่มีไหมที่นี่มีไหมนะ มีเหรอแต่เขายังไม่เอามาให้ใช่ปะ
น่าจะมี เออ
เดี๋ยวขอก่อน เดี๋ยวลองขอ ต้มยำทะเลที่ใส่แต่กุ้งกับหมึกก็พอ เพราะว่าเราไม่กินหอย แล้วก็ เนื้อปูผงกะหรี่ น่าอีทมาก คือมา2คนแต่สั่งไปประมาณ7อย่างแล้วคือโต๊ะ มันไม่พออ่ะทุกคนดูดิ กลับมาที่ห้องแล้วนะคะ เมื่อกี้ที่ไปกินข้าวมานะ ก็เฉยๆอะแบบในความคิดเห็นส่วนตัวของเนทนะ ก็ไม่ได้แบบว่าว้าวอร่อยจังต้องไปกินอะไรอย่างเงี้ย แต่ที่รู้สึกว่าอร่อยนะ คือต้มยำกุ้งอร่อยมากๆ อันนั้นแบบสดจนหมด แต่แบบถ้าส้มตำเนี้ยมันก็ยังเหมือนแบบไม่ มันไม่ใช่ส้มตำอะทุกคน แต่ว่าปลากระพงก็อร่อยนะคะ ก็เดี๋ยวเราเจอกันอีกทีพรุ่งนี้เลยแล้วกันเนาะ เดี๋ยววันนี้ปิดจบตรงนี้แล้วกัน บ๊ายบาย good night ฮัลโหลวันที่3นะคะ ทุกคนเรากลับมาแล้วกลับหมายถึงว่าเราอยู่ฝั่งพัทยาแล้วนะ ตอนนี้เมื่อเช้าก็คือตอนเรา check out ว่าคือมัน 7:30แล้วเน็ตก็กลัวจะแบบไม่ทันก็เลยแบบรีบมากก็เลยไม่ได้อัดคลิปให้ทุกคนดูนะ จริงๆอ่ะอยากอัดคลิปเล่าเรื่องราวเยอะมากเลยเมื่อเช้าแต่แบบว่าเหมือนแบบมันทำนู่นทำนี่กลัวไม่ทันอะไรอย่างเงี้ยก็เลยไม่ค่อยได้มาคุยกับทุกคนโรงแรมดีมากนะคะ มันรู้สึกว่าคุ้มค่ากับเงินที่จ่ายไปนะศิลาวาแนะนำให้ทุกคนไปนะคะสายคอนเทนต์ก็อย่าพลาดแล้วคือเมื่อเช้าใช่ปะเขาว่าเอาอาหารมาเสิร์ฟก่อนเขาเอาอาหารมาเสิร์ฟอ่ะเขามาขออนุญาตเข้าจากทางด้านข้างนะไม่เข้ามาในห้องนะตรงห้องเราใช่ปะด้านข้างของแต่ละห้องอ่ะมันจะมีประตูไว้ให้สำหรับพนักงานเข้า เขาก็มาขออนุญาตแบบขออนุญาตทำความสะอาดสระก่อนนะครับอะไรอย่างเงี้ยเขาก็มาเก็บสระเก็บใบไม้ที่ร่วงหรืออะไรเงี้ยให้แล้วค่อยเอาอาหารเป็นที่เป็นเรือเป็น floating นะคะมาเสิร์ฟก็ดีมากนะทุกคนแนะนำให้ไปลองไปพักดูนะที่นี่กลับมาอยู่ฝั่งพัทยาก็ตั้งใจว่าจะไปคาเฟ่ที่มันเป็นแบบที่มันมีที่ข้ามถนนนะทุกคนน่าจะเคยเห็นแบบคนชอบมาเดินข้ามถนนกันมันจะเป็น feel แบบไมอามี่เวอร์ แต่คือคนเยอะมาก คนเยอะคือวันนี้มันหยุด3วันใช่ปะศุกร์เสาร์อาทิตย์มันหยุดติดกันเพราะงั้นน่ะรถก็เลยจะติดมาก แล้วมันก็ไม่มีที่จอด แล้วมันก็ไม่สามารถถ่ายรูปโดยที่ไม่เห็นรถได้เลยอ่ะ เราก็เลยเลือกที่จะยอมแพ้แล้วก็ จะกลับกรุงเทพดีกว่าไปหาข้าวกินที่กรุงเทพดีกว่าค่ะ ก็ฝากช่องด้วยนะคะ nettyppcy ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เขินหน้าไม่คิดว่าจะต้องแบบมาพูดอะไรแบบนี้เลยอ่ะ นั่นแหละทุกคนฝากด้วยนะคะ บ๊ายบาย